สวัสดีครับ อยู่กับร้านเจ๊เล็กอีกแล้วแม่เล็กสวัสดีครับ
จ้า จ้า
อ่าวันนี้แม่เล็กตั้งอยู่ที่เดิมนะฮะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ถนนเลียบชายทะเลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะอำเภอเมืองนะ
สวัสดีค่ะ
อย่าไปหัวหินนะฮะ
จ้าอย่าไปปรานบุรีด้วยวงเวียนปาโลมานะ
อ่า <laughs> หลายคนชอบหลงไปสะพานที่ปราณบุรีนะฮะ
ค่ะ
หรืออย่าไปทับสแกหรือบางสะพานนะอำเภอเมืองเท่านั้น
ค่ะ อำเภอเมืองอ่าวประจวบนะคะ
อ่า อ่าวน้อยอ่าว
อ่าวประจวบ
อ่าวน้อยอ่าวมะนาวก็ไม่ใช่นะฮะ ต้องอ่าวประจวบเท่านั้น
จ้ะ ค่ะแต่อยู่ใกล้กันแล้วนะคะ
อ่า
เบื่อง่วงนอนเนี่ยเบื่อนะ ฝนเพิ่งเปิดนะคะนะ
<laughs> ฝนตก
ออเดอร์ก็เริ่มมา
ฝนตกอากาศเย็นๆนะฮะ
ดูตาดิคะง่วงนอน
อ่า แล้วก็บอกเลยวันนี้กินลูกชิ้นไปแล้วด้วย
ใช่แต่ว่าเบื่อก๋วยเตี๋ยวคุณลุงแล้ววะ
<laughs> ไม่รู้จะกินอะไรเนาะ
เบื่อ อันนี้อันนี้ยำเลยเหรอลูกเนี่ย ใช่ไหมไม่คือแยกน้ำนี่แหละแต่ว่าแต่ว่าให้ทำเลยนะ เดี๋ยวเขาก็มาใช่ไหม ง่วงนอนมากเลย
อืมนี่แกะไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยใช่ไหมครับแม่
แม่เพิ่งเปิดไปเมื่อกี้นี่แหละ
อืม มาไม่ทันตอนชำแหละ
ค่ะ เดี๋ยวทำแหละโชยก็ได้
<laughs>
ได้
อืม อันนี้เป็นครึ่งตัวเหรอแม่
ใช่แล้วลูก
ดูจากปริมาณ
จ้ะ
เสร็จแล้วนะครับทุกคน
อือฮึ
อืมแมงดาครึ่งตัว
เติมน้ำมันค่ะ
แบ่งขายนะทุกคน แมงดาร้านแม่เป็นแม่จะแบ่งขายเป็นสามเมเป็นสามขั้นเนาะเป็นแบบหนึ่งแบบสองแบบสามนะฮะ
อ่า
ถ้าเล็กเลยก็เป็นราคาหนึ่งร้อยสามสิบนะฮะ
อือฮึ
กลางร้อยแปดก็คือเท่าที่เห็นนะฮะก็คือครึ่งตัว อ่าหรือเป็นยกตัวไปเลยสามร้อยห้าสิบนะฮะ
อ่า
จะไม่ได้ขายเป็นขายทั้งตัวนะฮะไม่ได้ขาย อ่าหรือใครอยากได้ทั้งตัวก็บอกแม่ได้
อือฮึ
แล้วก็ทีนี้เผื่อใครถ้าใครกลัวว่ามาไม่ถูกนะทุกคน
อือฮึ
โทรมาที่เบอร์น้อยหนาก็ได้เนาะฟุกจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปทุกคลิปนะ หรือสั่งเมนูออเดอร์อะไรก็โทรมาที่น้อยหนาได้เลยนะครับ
น้อยน่ะ
เบอร์น้อยหนาอยู่ใต้คลิปทุกคลิปนะฮะ
โอ้ยชนหันคิ้วเปรี้ยงเลย
อ่าเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ถ่ายไม่ทัน เดินชนป้าย
แต่ชนซ้ายหันมาเนี่ยค่ะ
ป้ายนี้
หางไปหางคิ้วเปี้ยงเลยค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นนโยบายเนาะแม่เขียนไว้เลยว่าช่วงนี้ งด งดอันนี้นะ งดสุมหัวนะฮะ งดสุมหัวที่ร้าน
อะไรนะ ได้จ้ะ ขอโทษนะคะ
<laughs> เล็งมั่วสุมเล็งมั่วสุมถ้าแม่บอกเมื่อวานนะ
แหล่งโง่สุม ถ้าเราโม้สุมกันเยอะเราอาจจะติดโควิดก็ได้
<laughs>
นะ เรามาดูกันนี้ดีกว่าคุณฟลุ๊ก
หึ เมนูอะไรแม่
พี่ฟลุ๊ก ของลุงเหน่งนี่กับคุณพ่อน้อยหนานะ
หืมของลุงเหน่ง
อ่าแซลมอนวาซาบิ
อ่าได้ ลุงเหน่งรับหิ้วเหรอแม่
ซื้อไปกินเอง
<laughs>
ติดใจติดใจ
อ่าแซลมอนวาซาบิ
แต่ว่าบอกว่างวดก่อน รายการอ่าครั้งแรกวันแรกที่กินถุงแรกบอกอร่อยพอมาสั่งอีกบอกว่าเหมือนเปรี้ยวไปหน่อยงวดนี้สั่งว่าเอาสามรสอย่าเปรี้ยว
ครับ อ่าฮะ <laughs>
เปรี้ยวกินไม่ได้
โอ้ตีกัน
เอาดิซึ่งซึ่งหน้าเลย ขอโทษนะคะที่แกงน้อยหนานะฮะ ใครเป็นแฟนคลับน้อยหนา นะคะ
ตีกันอีกแล้ว
สอนเสมอว่าแม่เนี่ยให้มีไว้ให้เคารพนะ
<laughs>
เอาแล้ววันนี้เจเล็กตีน้อยหนา
อืมน้อยหนานี่กระโดดขี่เลยนะฮะ
เจเล็กเล่าเรื่องตลกให้ฟังแต่เป็นเรื่องจริง
<laughs> ครับ
เราชอบเล่นกัน
อ่าฮะ
แม่บอกว่าไอ้นามาตกลงกันว่า จะจะบู๊จะเล่นกันขนาดไหนยังไงก็ได้แต่
แต่แต่อะไรฮะ
โทษนะคะน้อยหนาห้ามถีบแม่
<laughs>
ล็อกกันเพลิน ล็อก
สามปีแล้ว
<laughs> ล็อกกันมันมากแม่ล็อกแน่นเลย
กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันมาแล้วใช่ไหมแม่
น้อยหนาลืม
ขออย่างเดียวห้ามถีบใช่ไหมฮะ
น้อยหนาลืมตัว
อ๋อ
ยันไปที่แม่นะหงายท้องไปที่โซฟาหัวทะลุทิ่มเลย
<laughs> ไม่น่าเชื่อตัวแค่นี้แรงเยอะนะ
จริงๆค่ะ เขาบอกว่าเขารีบมาดึงแม่ใหญ่เลยบอกขอโทษ
<laughs> อ๋อ ลืมตัวใช่ไหม
จ้ะแต่เล่นกันนะคะ
อ่า
เขายัน นะคะคุณก็นึกเอาแล้วว่าน้องใช้มือยันหรืออะไรยัน
<laughs>
เอออย่ามาทำตาเล็กตาน้อย
อ่ามีค้อนมีค้อนสองคนมีค้อน
นะคุณมาเจอจังๆเลยเนี่ย หลีกกล้องไม่พ้น
<laughs> อ่า
ไม่ต้องตัดคลิปเลยนะพี่ปุ๊ก
อืมไม่มีตัดนะฮะลงให้ลงให้คนดู
นะ
ว่าบางครั้งก็ตีกันนะฮะ
<laughs> มามาจัดการของลุงเหน่ง
<laughs> ลุงเหน่งโทษน้อยหนานะฮะ
ค่ะ
สั่งทานเองแซลมอน
ค่ะขอบคุณแฟนคลับคุณลุงเหน่งนะคะลุงเหน่งนี่มองเหมือนจะมีแฟนคลับนะคะ
อ่าแฟนคลับเยอะนะหมูย่าง
<laughs>
หมูย่างลุงเหน่งนะฮะ
เดี๋ยววันไหนนะมีโอกาสต้องหลอกพาคุณอ้น สี่พันกับคุณเออนันต์บุญนาคไปเหมาร้านลุงเหน่ง แต่รู้เปล่าคะ
<laughs> ครับ
เอาเป็นเงินเจ๊เล็กก็ได้แต่ทำพาไปให้คุณอ้นเหมา
อ๋อ
อะไร
เดี๋ยวตีกันอีกอะ <laughs>
ทำเป็นไอจูเนียร์อะไร
อืม อือหือสีแซลมอนนะแม่
อะไร นะ
ได้มาแต่ใด
ได้มานี่แหละนะ
อือหือทุกคนดู
สั่งมานี่เลยแค่ สั่งอย่างดีมา
ดูความใสฮะ
นี่หนึ่งร้อย
แล่เองกับมือใช่ไหมแม่
ใช่สองร้อยไม่จะได้จะพูดให้คุณฟังนะฮะทุกคนนะไม่มีใครเขาฉลาดอ่ามาก่อนโง่แล้วค่ะเขาต้องโง่มาก่อนฉลาดนะเขาไม่รู้
ถ้าถูกต้องแม่
เขาไม่รู้
คนเราต้องพลาดและโง่มาก่อนถึงจะมีประสบการณ์นะครับทุกคน
เขา ใช่แล้วเจเล็กจะพูดให้ฟังบางทีที่เจเล็กได้มาทีแรกไม่สวยอ่ะ
อ่า อืม
เขาบอกเจเล็กได้เจเล็กไม่รู้จริงๆไม่มีประสบการณ์
อืม อ๋อครับแม่
พอนานๆนานๆไปเราก็ว่างเราก็ไปสืบต่อว่าเขาใช้แบบไหนอะไรยังไง
ใช่ครับ
เนี่ยแบบเกรดดีสุดแล้วถ้าดีกว่านี้ก็ต้องลงไปหาในทะเลเองอะค่ะ
อืม อ่า ก็คือจับมาดิ้นจับมาแบบดิ้นๆเลยเนาะอ่า
อันนั้นก็เวอร์ไป
<laughs> ของสดต้องว่ายทวนน้ำนะฮะ
แม่ไม่พูดอย่างนี้ที่แม่พูดนะสีมันสด
อ่าใช่ทุกคนเหมือนที่ทุกคนเห็นนะคือสีแบบว่าสีส้มแล้วคือใสมาก
มันที่สุดของแซลมอนแล้ว นะคะ ก่อนนะคะนั่นแหละคือที่สุดแล้ว
อืม
อ่า
บางครั้งคือที่เป็นส้มขุ่นนี่คือก็ยังไม่สุดใช่ไหมฮะแม่
ค่ะ มันมันมันมีหลายเกรด
อ๋อ มันอยู่ที่เกรดแซลมอนด้วยใช่ไหมฮะ
แต่มันเป็นเนื้อปลาสดทั้งหมด
อืม
เขาคัดเกรดมาแบบนี้นะมันจะแพงไปโลสามสิบสี่สิบแต่เราก็เป๊ะ
อืมอืม อ๋อ คือมันจะแพงกว่ากันเนาะ
แต่ ใช่ค่ะมาเอาปลาสดให้ลุงหนึ่ง
แล้วถามว่ามันแพงกว่ากันโลหนึ่งสามสิบสี่สิบก็จริงนะ แต่แซลมอนตัวหนึ่งกี่กิโลเนาะ
เราก็เป๊ะ แต่เราอะทีแรกเราไม่รู้ใช่ไหม
อ่าใช่ฮะ
เขาบอกเราไม่มีใคร
ใช่ครับ
ฉลาดมาก่อน
ถูกต้อง
ค่ะอันนี้ลุงเหน่งนะ
อ่า ของลุงเหน่งแซลมอนพิเศษสามร้อยบาท
เดี๋ยวน้อยหน่า
เขียนว่า พอโป้งเหน่ง
วันนั้นเห็นเขียนลุงเหน่งขี้เหนียวอ่ะ
<laughs>
พอได้ยินเสียงนี่เหมือนว่าใช่เลยเคยมาซื้อเนี่ยสวัสดีค่ะเสียงใช่เลยถูกต้องไหมคะหนูไม่จำผิด
ใช่ค่ะเคยมาซื้อแล้วก็เคยมาลองเคยมาลอง
กี่นาทีครับ
บางทีมาถึงน้องบอกพี่วันนี้คือโอเดี๋ยวพี่กลับไปก่อนพี่โอ
ไป
พอดีพี่คนที่นี่กันไม่ใช่ไหม
<laughs> อ๋อ
ไม่พี่โฟกเรื่องจริงนะที่ว่าแค่ถึงก้มหน้าอยู่ได้ยินเสียงเลยต้องหันไปสวัสดีอ่ะ
เออ อ่าจำเสียงได้นะฮะ
ใช่ลูกคือทุกคนมีธุระ
อืม
ให้เรารอบางทีเราไม่สะดวกรอก็มาทานวันหลัง
ใช่ครับ
จ้า ได้จ้ะชิมหน่อยไหมคะ เอาหน่อยนะนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
จ้ะไม่ต้องใช่ไหมคะโอเคนะโอเค
ไม่ต้องเลยได้เลยชีวิตกัน
จ้ะ จ้ะ อันนี้ปูม้าแซลมอน แล้วก็ยำกุ้งสุกมาครกนี้พี่ฟุ๊กเดี๋ยวตักทีเดียว
อืม
ยำกุ้งสุกเผ็ดน้อย ชอบใจ วันนั้นน้อยหน่าเขียนลุงเหน่งขี้เหนียว <laughs> แสดงว่าเคยขอตังค์ลุงเหน่ง
อ่า
ลุงเหน่งให้มาน้อย
ลุงเหน่งน่าจะประมาณว่าอยู่เงินอยู่ในกระเป๋าแล้วออกยากนะฮะ
ใช่
พ่อใจดีนะแม่
<laughs> อ่า
นะ <laughs> พี่โป๊ แม่โดนน้อยหน่าแกงอีกแล้วนะ
อันนี้พูดเองจากปากน้อยหน่านะ
เขาอยากจะเอาใจพ่อเขา
<laughs> อืม
เราก็เคยถามว่าทำไมไม่ไปอยู่กับพ่อเขาบอกแม่เปย์หนักกว่าค่ะไม่รู้เรื่อง
<laughs> ตีอีกแล้ว
พ่อก็ ไม่เคยว่าพ่อจะ
อันนี้เป็นกุ้งกุ้งสดใช่ไหมคะหรือว่ากุ้งสุกนะคะ กุ้งสุกได้จ้ะนะ ต้องคุยให้เข้าใจถั่วพูกุ้งสด <laughs> เนี่ยพอ
ถั่วพูถั่วพูเป็นกุ้งสด
จะอ๋อเป็นเป็นกุ้งสดๆนะคะกุ้ง
ใช่ค่ะถั่วพูเป็นกุ้งสด
จ้ะ มาละตะไคร้อ๋อเป็นแบบพล่านะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะ
อืม
จะได้ทำถูกสไตล์ มันทำไมไหมคะ พอมันชื่อหนึ่งมันจะอีกสไตล์นิด คล้ายๆเราทานผัดเผ็ดก็ไม่มีกะทิพอแกงกะทิมัน
อ่า
มันเป็นแกงกะทิใส่เครื่องเครื่องแกงเผ็ดอ่า
มันก็เป็นอีกอย่างไปเลย
เผ็ด อันนี้ก็เผ็ดน้อยไหมจ๊ะ จ้ะ
อ่าถ้าอันนี้เผ็ดเยอะได้ค่ะ
แซ่บๆนิดนะคะ
จ้า
จ้ะ นั่นแหละคุยอย่างนี้เข้าใจ ค่ะ อืม
อืม หอมหอมมะนาวอ่ะแม่
ใช่ลูกใช่เรื่องจริง
หอมมะนาวหอมปลาร้า
เรื่องจริงพี่ฟุกมาครกนี้ลูกมาครกสอง
แล้วฟุกยืนตรงเนี้ยยืนใต้ลมมาทุกคน
จ้ะนะ
ถ้าใครมาร้านเจเล็กก็มายืนมุมฟุกก็ได้นะฮะยืนใต้ลมนะฮะดื่มด่ำกับกลิ่น <laughs> ระหว่างรอนะฮะ
ได้เกรด
แต่อย่าลืมใส่แมสนะฮะระวังน้ำลายหก
พอสูตรแบบอิ่มแล้วก็มา cancel บิลเลยค่ะ
<laughs> เจเล็กหนูรออิ่มแล้วหนูได้รับกลิ่นอิ่มเลย
กลับบ้านแล้วนะคะขอ cancel บิล
<laughs> แล้วเราจะมาดูกันนะฮะว่าหน้าเจเล็กจะเป็นยังไงนะฮะ
ทำอย่างเงี้ยเนี่ย
<laughs>
ตาเหลือกตาเหล่ คุณลูกค้าเชื่อไหมคะตอนมาตั้งร้านนะฝนตกหนักมาก แต่ว่าเราโชคดี คือพอตั้งเสร็จแล้วถึงจะโครมเบลเลอร์เลย
อืม
ตกไปแล้วเรียบร้อยดีแล้วตอนเย็นก็จะเพิ่งตก
แต่จริงเมื่อวานนะคะ ตกตอนเย็น
กุ้งปูม้าไข่แดงนะคะ เมื่อวานตกตอนเย็น
เมื่อวานยำสู้ฝนเลยใช่ไหมแม่
ค่ะ ตู้
ใช่จ้ะ
พอมืดมาคนไม่มีเลยค่ะ ได้มาดูแล
ยังดีเนาะที่เป็นแค่ฝนนะฮะเพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าพายุเข้าเนาะ
อืมใช่
ทั้งลมทั้งฝนเลย
มาอะไรก็ได้ค่ะได้
เนี่ยลูกค้าเริ่มมากันแล้ว
อืม ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้ว
อือหือ
เมื่อตอนบ่ายสามบ่ายสามเนาะบ่ายสองบ่ายสามฝนตกยังตกอยู่เนาะ
ใช่
ตอนนี้คือฝนไปหมดแล้วนะฮะ
จ้ะ แซลมอน
อืมวันนี้ล่าปูมามาได้
ใช่ลูก
เลยอยู่ในตู้เย็น
ดูก่อนนะคะ ค่ะมีส้มตำมียำค่ะ
เราจะเอาเถอะก็เอาไปเราไม่ได้ใช้ เออเอาไปเลย
อันนี้ปูม้ากับแซลมอนนะคะพี่ปุ๊ก
อืม ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
เออเออไปเถอะไปเอา
มีส้มตำมียำนะคะ ค่ะ ทานแถวนี้ได้นะคะ
เออ
นั่งรถคันขาวก็ได้มีเก้าอี้ให้นั่งค่ะ อันนี้ลูกระวังหกนะนา อันเนี้ย
อืม
เหมือนเหมือนพล่าละค่ะนะใส่มะระ
อืม
ใส่ตะไคร้แต่อันนี้ใส่ถั่วพูด้วย
อืม
ขอบใจ นี่ตั้งใจให้แม่หรือเปล่า ตั้งใจเอาใจป่ะ
ไม่ใช่หรอ
เปล่าลูกวางเนี้ยเหมือนรู้ว่าแม่จะหักลูก
<laughs>
โอ้ไม่ ไม่เคยคิดดีกับแม่เลยถ้าเป็นพ่อนี่คงพูดว่าเอาใจแล้วแหละ
เอ้ย มีน้อย <laughs> น้อยหน่ามีคนน้อย
แม่กับพ่อใครเปย์หนักกว่ากัน ยิ้มยิ้ม
<laughs>
บ้า บ้าดูแลลูกค้า
ที่เห็นถั่วพูนี่ไม่ใช่เป็นคู่กับน้ำยำพริกเผานะฮะ จะเป็นกุ้งสดทำสไตล์ออกผ้าใช่ไหมฮะแม่
ใช่ลูกใส่ตะไคร้ซอยด้วย
อ่า
เหมือนเมนูนี้ อ่าคุณลูกค้าชอบทานกันเยอะอยู่ลูก
อืม
อ่าเป็นแบบคล้ายๆซีฟู้ดแหละ อย่าหวานพวกเนี้ยนะเป็นผ้านะ
อืม จะเป็นน้ำยำที่รสชาติออกมันเหมือนซีฟู้ดหน่อยใช่ไหมฮะแม่
ใช่อย่าหวานนะ
อืม
ดูก่อนนะคะ พอหวานแล้วมันไม่อร่อยอ่ะ
อืม
ป้า
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ได้เอาห้าร้อยอีกชุดหนึ่ง
อืม
<laughs> ลูกค้า แหมหัวเราะออกเลย
ลุงเหน่งรับหิ้ว
ที่ที่เขาคุยโทรศัพท์แบบนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นคุณพ่อเขา
เคยเสียงหวานเลยแหละ
คุณพ่อเขาเป็นลูกค้าเขาค่ะ โทรมาสั่งแซลมอนวาซาบิไปสามร้อยแล้วแล้วเพิ่มจริงหรือเปล่า
อืม
อ๋ออีกสองร้อย
อ๋อ
หลอกแม่
คนถ่ายใจสลาย <laughs>
ดูก่อนได้ จะห้าร้อยแล้ว
ห้าร้อยเลยแหละไม่จ้ะ
อ่า
หาเล่าความสัมพันธ์ของคุณพ่อทิ้งไปแถมไม่ต้องแถมเยอะนะ
<laughs>
เดี๋ยวกันนะคะ ยิ่งยิ่งพูดยิ่งจำได้ยิ่งเคยเอาใจอ่ะประกอบไปถุงนึง ใช่ไหมคะ หนูจำจริง หนูจำคุณลูกค้าได้
อืมอันนี้ก็คือลูกค้าที่โทรมาสั่งนะครับทุกคน
พี่มดอ๋อพี่มด
ก็คือสามารถโทรมาสั่งแล้วก็ระบุเวลาร้านแม่ได้เลยนะฮะ
แมงดาครึ่งตัวเอาผักไปแก้มั้งไหมคะ
อ่า ไม่ว่าจะสั่งน้อยสั่งมากพวกนั้นสำหรับคนที่ไม่อยากรอนะฮะโทรมาสั่งได้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวแม่จะทำเตรียมไว้ให้
นะแมงดาครึ่งตัวนะขอบคุณค่ะ แม่จะปิดคลิปแล้วเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับแม่ <laughs> ยังไม่ปิดฮะคนดูยังน่าจะยังไม่จุใจ
อ๋อ ค่ะเนี่ย ลุงเหน่งเอามาเพิ่มอีกสองร้อยนะคะ
คือเมนูอะไรแม่
แซลมอนวาซาบินะคะ
เพิ่มอีกสองร้อย
จ้ะ แต่สั่งตลอดว่าแถมด้วย
<laughs> ทานคนเดียวใช่ไหมแม่
ตักวาซาบิ ติดไปให้เขาหน่อยนะทั้งสองอันเลย
อ๋อ
แสดงว่าชอบวาซาบิ
อ๋อเขาเป็นคนนิสัยชอบควันออกหูอะค่ะ
<laughs> โอ้มีมงคลนะแม่
วันนี้ได้ไลน์แม่
อ่า
นานๆจะได้แกงพ่อเขา
คลิปนี้ตีนั่งคลิปเลยนะฮะ
จ้ะ
อืม วันนี้ชอบสีแซลมอนมากอะ
ค่ะวันนี้ถ้าใครจะมา
ซูมอีกสักหนึ่งรอบ
วันนี้ถ้าใครจะมาซื้อแซลมอนแล้วแซลมอนหมดไวก็คุณก็ไปจัดการลุงเหน่งเอานะ
อืมเพราะลุงหนึ่งคนเดียวก็ห้าร้อยแล้วนะฮะ
เพราะเนี้ยก็เยอะแล้วแต่
ครับแม่
ลุงสั่งให้แถมด้วย
อ๋อ <laughs> ที่หมดเพราะวงเล็บข้างหลังใช่ไหม
ไป
สามร้อยเท่ากันเลย
สองร้อย
ก็รู้แล้วเหมือนเท่ากันเลย
อ๋อเท่ากับสามร้อยต้องออกหน่อย เดี๋ยวให้ลุงเหน่งไปดูในคลิปนะคะ
<laughs>
น้ำเปล่าน้ำโค้กเย็นๆจ้า น้ำกันไหมคะ
นะเสมียนนี่ก็เรียกว่าคนรัก
อ่า
น้ำไหมคะน้ำเปล่า
แม่
ครับ
น้ำโค้กให้เย็นๆจ้า
ความสำคัญกับพ่อกับพ่อ แต่พอเจ๊เล็กใส่ไปใช่เขาบอกว่าเหมือนมันเยอะเท่าสามร้อยแม่เลยตัดออก
งานก็งานใช่ไหมแม่ <laughs>
เออมีลูกดี
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะแชร์ให้ลุงหนิงนะฮะคลิปนี้
แค่ไปบอกเขาว่าเมาเมาถึงเขาเขาก็มาดูแล้ว เอาประกอบให้ลุงเหน่งแล้วก็เอาถ้วยมาให้แม่ใส่วาซาบิให้ไปอีก น่าลูกจำได้ไหมพี่วาวนี่ใส่ปลาร้าไม่ปลาร้า
แล้วแต่ลมเขาว่าแม่
อ๋ออ๋อเดี๋ยวแม่มีวิธีแม่มีวิธี
อืม
ลูกค้าท่านนี้ชอบทานหลากหลาย
อืม
แต่ว่ามีประจำอยู่ไม่กี่อย่างหรอก
อือฮึที่จะสั่งบ่อยๆใช่ไหมฮะแม่
ใช่ทีนี้
แม่เขามีก้างไหมเอาเลย
ทีนี้มีคนโทรมาถามว่าลูกค้าท่านนี้ชอบทานอะไร
ครับ
เราก็จะยำให้เลย
เอากี่ถ้วยอ่ะ
อืม
พี่กั้งแป๊บนะ พอดี อ่าลูกค้ามีไม่เยอะก็แล้วพี่กั้งมายืนเป็นลูกค้าลูก
<laughs>
<laughs> พูดได้เดียไหม ได้
กูดมาก
ได้ดูมีผู้มีคนมา
ติ้งไอเดีย
อะ
ติ้งไอเดีย
เอาละ no one เพอ
เฟสอืม
<laughs> แม่
ยังอยู่นะฮะ ยังไม่หายไปไหน
แม่ไปดูพี่ปุ๊กยังขำเลย
<laughs> ฟุกนึกว่ามันจะหายจางไปแล้วตั้งแต่จบคลิปนั้นนะฮะ
แม่เหมือนบางครั้งยอมรับว่ารำคาญตัวเอง
<laughs> บางครั้งฟุกก็แอบสงสัยนะว่าแม่รำคาญฟุกหรือยังวะ
ก็
<laughs>
ถ้าไม่พูดไม่ค่อยคุยด้วยแสดงว่านั่นแหละน่าจะ
อ่าแสดงว่าโกรธจริงนะฮะ
พี่ดาวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> อืม ลาบไข่หมึกนะฮะ
ถั่วต้ม หนึ่งอ้อยมาแล้ว
ผู้ใดมา
ค่ะ
<laughs> ลุงเหน่งพ่อน้อยหนามาแล้ว
ค่ะ
มารับแซลมอนราคาหนึ่งห้าร้อยบาท
ค่ะ คุณลุงสวัสดีค่ะ
ป้าเอาช้อนปะเนี่ย
<laughs>
ขออนุญาตติดกล้องหน่อยนะคะ
ลุงเหน่งสวัสดีครับ <laughs>
แก่กว่าเจ๊เล็กสิบปีค่ะ
อืมห่างกันสิบปี
จ้ะ เจ๊เล็กชอบผู้ชายอบอุ่น พี่ก้างเดี๋ยวต่อเลยนะ
แม่สองถ้วย
แต่มันเรื่องจริงนะพี่ปุ๊กคนเราพี่ก้างว่าไหมด้วย คนเราเลิกกันไม่จำเป็นต้องต้องฆ่าฟันกัน
ใช่ครับ
เป็นเพื่อนกันได้
ใช่ ลุงเหน่งสวัสดีอีกหนึ่งรอบครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เอาแซลมอนไปกินกับใคร
วันนี้น้องสมาชิก กำลังอาสาที่อำเภอฝากมาซื้อ
อ๋อครับ
ครับ
ธุรกิจหมูเป็นไงบ้างฮะ
วันนี้ยังไม่ได้ขายเลย
โอ้
ไว้รอวันที่หนึ่งครับ
อ๋อเจอกันวันที่หนึ่งนะทุกคนเอฟ
ครับ ได้ครับ
ซีลุงเหน่งนะฮะ
ครับผม
ครับลุงเหน่ง
ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับลุงเหน่งสวัสดีครับ
ครับ
<laughs> เมื่อกี้ <laughs> ลุงเหน่ง
เป็นยังไงคะ
อ่าลุงเหน่งชอบมาเหมาแซลมอนนะครับ
พี่กาง อยากทานธรรมดาอยู่แค่ร้อยเดียวหรือว่าปกติราคาก็ร้อยสี่สิบเลย เอาร้อยสี่นะ นะได้เห็นน้ำเห็นเนื้อหน่อยไม่งั้นได้ไข่ไปครึ่งเม็ด
<chuckles>
เดี๋ยวนาเอาข้าวโพดให้น้องวายก่อน เดี๋ยวพี่ก้างเรามาเมาส์กันเรื่องไอ้เนี่ย อ่า คนเราอะคนเราไม่จำเป็นต้องทะเลาะเบาะแว้งกันนะเป็นเพื่อนกันได้นะลูกนะ
อืม
คือคือคนเราคุยกันดีๆได้
หลายคนคือเลิกลากันด้วยดีเนาะแต่อยู่กันแบบเพื่อนก็มีนะฮะ
ใช่
ปรึกษากันแบบเพื่อนได้เลยปรึกษาแบบพี่น้องได้เลยนะฮะ
ค่ะ คุยเหตุคุยผลกันไปสินะว่ามันเป็นเนื่องด้วยเหตุใด
ใช่ อืม
นั่นไม่มีอะไรอ่ะใช่ไหมพี่ก้าง
ลุงเหน่งนิสัยดีนะฮะทุกคน
อ่า แต่ว่าเจ๊เล็กใจเจ๊เล็กนะเจ๊เล็กคิดว่าลุงเหน่งเนี่ย หน้าโหดแต่อยู่ในหมกหมกเม็ด แซ่บแซ่บ อากาศโอ้โหน้องก้าง
ร้อนนะร้อนมาก
ร้อน
ขนาดฝนเพิ่งตกเนาะยังร้อนมากเลยอะ
เราไม่มีคำพูดโทษนะคะนุ่งเกงตรงนี้มาที่ไร
อืม
ถ้าจะฝนตกน้ำท่วม
<chuckles>
วันนั้นน่ะอายมากเลยคลิปสมัยคุณดัมมี่อ่ะ
ครับ
ขาข้างล่างมันดำหมด
<chuckles> ฝนตกแล้วเละหมดใช่ไหมแม่
น้ำกระเด็นเลอะอ่ะ น้ำกระเด็นเลอะ พี่กั้งสามรสหน่อยละลูก
อืม
สามรสหน่อยนะรส ไม่หวาน
เนี่ยไม่ค่อยไม่เน้นหวานจ้ะ
อ๋อได้ได้เติมหน่อย น้ำยำมันมี มะขามเปียก
อืม
น้องกั้งต้มใหม่ๆเลยได้กลิ่นไหม
หอมหอม
ทำไมอ่ะให้แบงค์อะไรอ่ะ
ไม่ถอนด้วย
อ๋อ
เก็บเก็บหมดเลย
<laughs> ลืมทอนใช่ไหม
ให้แบงค์พันผมไม่ได้โดนตรงนั้น
<laughs>
พี่กั้ง
ห้าร้อยค่าวาซาบินะฮะ
พี่ฟุกเอาแล้ว
ห้าร้อยค่าติปลูก
เออพี่ฟุก อันนี้ไม่ได้เตรียมกันไว้นะ
<laughs> โทรมา
ว่ามามา
ลุงเหน่งโทรมาจ่ายแบงค์พันไม่ได้เอาตังค์ทอนไป
ว่ามามา
<laughs> เจอฟุกทักไปทีเดียวฮะไม่ได้เอาตังค์ทอนไปเลย
นาก็บอกหยวนหยวนไม่ได้ทีกับแม่นายังบอกว่าขอห้าร้อยแม่ให้แบงค์พันไม่ทอนเลย
<laughs>
ตายไอ้น้อยหนาเนี่ย
แม่ไม่เป็นไร
นี่นาลืมตัวได้ขนาดนั้นเลยเหรอ แม่คุณรู้ยังคะเจ๊เล็กเลี้ยงลูกให้เป็นเด็กฉลาด
<laughs>
นี่หรือ นะนะพอแค่ห้าร้อยเดี๋ยวแม่เอาเยอะๆนะลูก
แม่
ได้เทียบ
สอนดีฮะแม่เป็นสสอนให้เป็นคนเก็บตังค์ฮะ
อ่า
อ่า เก็บตังค์พ่อนะฮะ <laughs>
อุ้ยแต่ขำนะเขาแบบอ๋อ
อ่า <chuckles>
อืม ข้าวโพด มะม่วง
โน่แม่บึ้งมาแล้ว
อ๋อ
ถึงบ้านอย่างนะถึงบ้านอย่างนะ
ถามได้ไปถามได้ถึงไหนอะไปถึงไหนถึงรู้ตัว
<laughs> <laughs>
ลุงแนงขอบคุณค่ะ มีเสียง
หา
แล้วน้อยหน่าได้แถมประกอบไปไหม
แถมไปแล้ว
แล้วพอหรือเปล่าคะ
อ่า
เสียวแทบแย่กลัวตอบไม่พอ
<laughs> ถ้าตอบไม่พอสงสัยต้องหยิบเพิ่มแม่
ค่ะ ลุงเหน่งนะคะ เดี๋ยวจะได้จะทำท่าอะไรให้ดูพี่ฟุกอย่าปิดคลิปนะ
ยังฮะ
น้องก้างนี่เยอะแยะเลยไหมลูก เดี๋ยวจะ ใส่มะระอีกนะ นะ ร้อยสี่สิบนะคะ ก็ต้องให้สุด
อืม หนึ่งร้อยสี่สิบทุกคนครกเนี้ย อันนี้มีอะไรบ้างครับแม่หนึ่งร้อยสี่สิบ
ลูกฟางแคลงกุ้งไข่แดงปูม้า
อืม อ๋อเป็นแคงกุ้งไข่แดงปูม้านะฮะ
จ้ะ ค่ะเดี๋ยวใส่มะระไปด้วย อย่ามา
ก็คือเป็นเซตทะเลสดแล้วก็บวกไข่แดงไปด้วยใช่ไหมฮะแม่
ใช่ลูก
อ่า
อ่า จะว่าอะไรนะ
ท่าลุงเหน่งแม่
ค่ะ
<laughs>
คนดีๆก็ขับรถกันท่านี้วางขา ลุงเหน่งขับท่านี้
ขาแบะใช่ไหมขาแหกออกข้าง
คุณนึกเอาว่าลุงเหน่งก็ร้อนอะไร
<laughs> อากาศมันร้อนแม่ประจวบมันร้อน ประจวบอากาศมันร้อนนะเข้าใจลุงเหน่ง
พอเขามาถึงร้านบอกไหมนะลมมันเย็น
<laughs>
แหมตัวเองก็ใช่เล่น ทำไมอ่ะ อยู่บ้านน่ะเหรอ
เออ ไปว่าคนอื่นเขา
ก็โอเคฮะทุกคนฟุกก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
รอประกอบแถมในถุงนะ
แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดซับสไครบ์
แบ่งกัน
แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ ใครที่อยากทานยำร้านเจเล็กฟุกจะทิ้งเบอร์โทรน้อยหนาไว้ให้ใต้คลิปทุกคลิปเลย
พี่ชายน้อยหนา พี่ชายน้อยหนา
แล้วก็ศุกร์เสาร์นะฮะศุกร์เสาร์ถนนคนเดินเนี่ยคือแม่หยุดนะครับทุกคน
เหรอ รั่วเหรอ
เนื่องจากถนนคนเดินเนี่ยบังคับหยุดนะฮะทุกคน
รั่วเดี๋ยวเปลี่ยนถุง
ก็สำหรับอ่าสำหรับคลิปนี้ฟุกเองก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะแม่เล็กสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ เจอในทีวันอาทิตย์ สวัสดีค่ะ
อ่าเจอกันอีกที่วันอาทิตย์เลย
ค่ะ
ครับ